สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พบกับช่องสาวไทบรูมุกดาหาร channel อีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้ โอ้ บรรยากาศเป็นหนาวๆ พี่น้อง 6 โมงกว่าๆ อากาศก็เย็นๆ ตอนแรกหนาว บัดนี้กลับมาฮ้อน แล้วผัดกลับมาหนาวอีกพี่น้อง บ่มีฝนนะคะ บ้านสาวไทบรู บรรยากาศโคกก็สิประมาณนี้ สาวไทบรูก็มาเก็บดอกกระเจียวคือเก่าพี่น้อง เอาไปลวกจ้ำแจ่วตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง ดอกแรกค่ะ กระเจียวขาวดอกแรก ก็สิออกจ่อยๆ จักหน่อย ดอกกระเจียวเพิ่นสิออกเรื่อยๆ นะคะ พี่น้อง นี่ก็ตั้งแต่ต้นเมษาแล้ว เอ้ย ปลายมีนาเนาะ จะเมษาแล้ว อีกดอกหนึ่งค่ะ บานสะพรั่ง ฝนบ่ตกพี่น้อง ดอกกระเจียวนี่ ถ้าฝนบ่ตกนี่ให้มาเก็บเลยดอกกระเจียวนี่นะคะ เคล็ดลับนะคะ ถ้าเกิดฝนตกนะห้ามมาเด็ดขาด เพราะว่าขี้ดินมันสิเต็มเลยพี่น้อง พี่น้อง ดอกนี้เป็นดอกกระเจียวแดงนะคะ สาวไทบรูกะ มันเกิดสลับกันเนาะค่ะ กระเจียวแดงกับกระเจียวขาว แต่ในความชอบของสาวไทบรูน่ะ สาวไทบรูสิชอบแบบกระเจียวขาวมากกว่านะคะ มันสิออกหอมๆ คนละแบบนะพี่น้อง โอ้โห โอ้โห แล้วเพิ่นก็มีแฝด มีแฝดนำพี่น้อง กระเจียวแดงคือสิดึงยากแท้ เดี๋ยวสาวไทบรูขอใส่อาวุธก่อนเด้อ ขอใช้อาวุธ นั่น ก็สิได้ดอกงามๆ พี่น้อง โอ้ ดอกก็งามจริงงามจังนะคะ อ๋อ ต้นหนานี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ สองดอก สามดอก อู้ โอ้ ดอกนี่ลี่อยู่ โอ้ ดอกนี่สาวไทบรูว่ามันเฒ่านะคะ บ่เอาเนาะ ให้เพิ่นเฒ่าไปเลย ประดับป่าไปเลย สาวไทบรูสิเอาอีกสองดอกนี่พี่น้อง จุ๊บ โอ้ จุ๊บ นี่ ได้สี่ดอกนะคะ สี่ดอกพี่น้อง ไปหาดอกใหม่ต่อพี่น้อง ขาวกับมาแพ็คคู่นะคะ แต่โอ้ เฒ่าพี่น้อง บ่เอานะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งดอกตอนหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ดอกนี้เฒ่าอยู่แต่ว่ายังแข็งแรงอยู่พี่น้อง ใส่ได้ โอ้โห ขึ้นมา อุ๊ย เดี๋ยวทางหน้าพี่น้อง อุ๊บ โอ้ โอ้ ชุบ โอ้ ตัวนี้คือยากแท้นี่ แข็ง สามดอก ไป ต่อดอกต่อไปพี่น้อง ดอกนี้ก็ยังงามอยู่พี่น้อง เอาเลย โอ้โห โอ้โห ดึงค่อนข้างยากมาก เดี๋ยวดอกพุ้น โอ้ ดอกนี้ก็ใส่ได้พี่น้อง ดึงขึ้นมาเลย ดึงบ่ยากดอกนี่ <laughs> ไปต่อเลย อีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ สองดอกแต่ว่าจ่อย เอา จ่อยกับเพิ่น เพิ่นหนุ่มนะคะ โอ้ย จ่อยกับเพิ่น เออ ได้ ใส่ได้พี่น้อง ไป พี่น้องคะ ดอกนี่หนุ่มอยู่นะคะ แต่ว่าจักมีหยังกัดกินเพิ่น สาวไทบูถอนแล้วก็เอาไปเลย นี่อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งกะหนุ่มคือกัน โอ้โห ดอกนี้สวยพี่น้อง ชุบ โอ้โห ดอกนี้สวยสมบูรณ์มาก อีกดอกหนึ่งพี่น้อง หนุ่ม หนุ่ม ชุบ นี่ ดอกหนึ่งพี่น้อง พี่น้องสังเกตนะคะ ตรงนี้ไฟสิไหม้บ่ค่อยดีนะคะ นี่แหละคือป่าเห็ดละโงกพี่น้อง พอฝนตกนี่เห็ดละโงกก็สิขึ้นพี่น้อง สาวไทบูก็ได้โอกาสมาเบิ่งป่าพร้อมเนาะ ว่าหม่องใดเห็ดสิหยังสิออกเนาะค่ะ ถ้าหม่องไฟไหม้นี่ ไฟไหม้แป้นๆ เกรียมๆ นี่ เห็ดเผาะสิออกพี่น้อง แต่หม่องใดที่ไฟบ่ไหม้นี่ เห็ดละโงกสิออก เห็ดเผิ้ง เห็ดดอกมันสิออกนะคะ เดี๋ยวเฮาเบิ่งไว้ ไป ดอกต่อหน้าเลยพี่น้อง ดอกนี้คือออกหม่องแห้งแข็งแท้ โอ้ย ขาดครึ่ง เอาอยู่บ่ เอา ได้ถอนแล้วก็เอา ดอกนี้พี่น้อง ดอกนี้สูงยาวเลย หนุ่มอยู่นะคะ แต่สูง เย้ย ก็งามอยู่เนาะ ไป ดอกนี้เป็นยังไงนี่ จักมันยังมากินหมดบ่ ดอกแดงดอกหนึ่งพี่น้อง แต่ว่า เอ๊ะ ยังบ่เฒ่า ใช้ได้อยู่ นี่ ใช้ได้อยู่พี่น้อง เฮาเบิ่งตรงดอกมันเนาะ ถ้ามันออกจนสุดยาวๆ แปลว่ามันเฒ่านะคะ อันนี้มันก็สิบานออก อันนี้ถือว่าใช้ได้พี่น้อง ไป อู้ ดอกนี้พี่น้อง งามเหลือหลาย โอ้โห สมบูรณ์มากๆ พี่น้อง อันนี้นี่ขาเพิ่นสิหวานมากนะคะ กระเจียวแดงนะคะ ใช้ได้เลยดอกนี้ มา ขาวอีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ งามมาก อึ๊บ ตันหน้าดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ หกแต่แท้เนาะ โอ้ย โอ้ สองดอกเลยพี่น้อง สองดอกแฝด แฝดสยาม แฝดสยาม ชึบ เออ ไม้เพ็กดีดนะ สิ่งที่ต้องระวังในการเดินป่ายามนี้นะพี่น้อง ไม้เพ็กมันสิดีดเลย โอ้ย ทางเทิงนี่อีกสอง อู้ ฮู้ฮู้ฮู้ พี่น้องเบิ่ง เนี่ยมันอยู่ใกล้ๆ กันเลยน่ะ ปึ๊บ นี่อีกสองพี่น้อง อึ๊บ นี่อีกค่ะ ฮึบ โอ้ เบิ่งแน่ ดอกแบบเดียวกันเลย สาม นี่อีกสองพี่น้อง อุ้ย เออ เสียบก้น อึ๊บ โอ้ กำบักใหญ่เลยพี่น้อง กลุ่มนี่ ไป อ่ะ สีแดงนะคะ สลับกันไปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าป่านี่มีทั้งแดงทั้งขาวสลับกัน ป่าบางหม่องมันสิแบบมีแต่แดงแล้วก็มีแต่ขาวล้วน นี่มันสิสลับกันนะคะ ไป อีกดอกพี่น้อง รุ่นนี้ที่สาวไทบูต้องการอย่างแรง ถือว่าอร่อยสุดๆ ดอกนี้พี่น้อง ใส่ได้เลยดอกนี้ก็ได้ นี่ ดอกนี้ก็งามพี่น้อง ชึบ สวย ว้าว ดอกนี้ ทั้งงามทั้งใหญ่พี่น้อง สมบูรณ์อ้วนตุปุเลยดอกนี้ สุดยอด สุดยอด ดอกนี้ โอ้ เฒ่าแล้ว นี่คือดอกที่เฒ่า เวลาเฮากินเฮาต้องดึงออกนะพี่น้อง เฒ่าก็เอาดอกนี้ ตัดสินใจเอาดอกเฒ่า มาดอกนี้ โอ้โห สุดยอดดอกนี้พี่น้อง สุดยอดเลย ใกล้ๆ กัน โอ้โห ดึงยากๆ จักหน่อย ไป ดอกนี้ โอ้ สวยงามมาก ชึบ สวยงาม สวย พี่น้องคะ สาวไทยบูก็พอแล้วนะคะ พี่น้อง เก็บดอกกระเจียวเมือลวกพี่น้อง ได้เกือบเต็มยังนะคะ มีทั้งดอกสีแดง สีขาวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ได้หลายค่ะมื้อนี้ก็ได้ นี่นะคะ สาวไทยบูว่ามันงามพี่น้อง กินก็แซ่บอยู่เนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สาวไทยบูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่รับชมสาวไทยบูมุกดาหาร channel เนาะค่ะเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามสาวไทยบูเด้อค่ะเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้สาวไทยบูแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวไทยบูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ